อ่าใช่
แพรเมื่อกี้เราเรียนเรื่อง present participle past participle แล้วก็ perfect participle ถูกไหมคะ ซึ่งเหล่านี้เป็นคำเป็นคำทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เราเรียนเรื่องอะไร phrase present participle phrase past participle phrase แล้วก็ perfect participle phrase นะ
ค่ะ
นึกถึงความรู้แล้วเอาความ เราต้องมีความรู้เรื่อง adjective clause ด้วย ต้องมีความรู้ adverb clause ด้วยนะ มันถึงจะเข้าใจฮะให้ครูพูดสั้นๆก็คือลดรูปแล้วกัน ลดรูปนะคะ หรือบางตำราก็ใช้ว่าเปลี่ยนอะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยน หรือบางตำราเขาเขียนใหม่ หรือเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะเขียน clause โดยใช้ participle phrase ก็ได้